สวัสดีครับพบกับผมมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ ตอนนี้ได้ยินเสียงไหมครับการจราจรพลุกพล่านนะครับ อยู่ตรงวงเวียนน้ำพุนะครับริมทะเลสาบ ควนเกี่ยมนะครับทะเลสาบคืนกระบี่ ของประเทศเวียดนามนะครับ เมืองฮานอยนะฮะ ก็ช่วงนี้ข้ามถนนก็ต้องระวังหน่อยนะครับ เดินไปเรื่อยๆช้าๆนะครับแต่ว่าอย่าหยุด นี่ครับ ตรงนี้เป็นภัตตาคารนะครับ 3-4 ชั้น4-5 ชั้นข้างบนเนี่ยเป็นภัตตาคาร แล้วก็เป็นร้านกาแฟด้วยนะครับก็สามารถขึ้นไปนั่งแล้วก็ชมวิวได้หรือจะชมจากด้านล่างก็ได้นะครับ วันนี้ค่อนข้างคึกคักครับริมทะเลสาบเพราะว่า เป็นวันรวมชาตินะครับ วันรวมชาติ 40 ปีนะครับ ที่เวียดนามเหนือกับเวียดนามใต้ รวมกันหลังจากที่กองทัพเวียดนามเหนือเนี่ยชนะ ศึกกับเวียดนามใต้นะครับ ตรงนี้มีร้าน KFC ด้วยนะฮะ แล้วก็ตรงนี้เป็น วงเวียนน้ำพุนะครับ เดินข้ามมาได้ครับถึงบางทีมอเตอร์ไซค์หรืออะไรเยอะหน่อยน่ากลัวแต่ว่าก็ระวังระวังไว้นิดนึงนะฮะ วันนี้เขาเปิดน้ำพุเต็มที่นะฮะ เห็นสาวยืนอยู่ข้างมอเตอร์ไซค์ไหมครับสองคน เขาใส่ชุดที่คลุมชุดอีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือการเปื้อนนะฮะการเปื้อนการฝุ่น นี่ครับวงเวียนน้ำพุ เมืองฮานอยครับ ด้านนู้นก็เป็น วัดที่มีเต่านะครับแล้วก็เป็นโรงละครหุ่นกระบอกอยู่ด้านนู้นนะฮะ ก็จากริมทะเลสาบครับแล้วพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับสวัสดีครับ